เครื่องเยอะๆเราต้องทำกินเองแล้วก็อร่อยด้วยค่ะหมูตุ๋นเนี่ยค่ะซี่โครงเนี่ยอร่อยตุ๋นอยู่สองชั่วโมงเปื่อย เนี่ยค่ะ เพื่อนๆนี่ อ่อนๆเลยตัดเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปทำก๋วยเตี๋ยวกันเยอะค่ะเยอะๆผักบุ้งในวงบ่อ ปลูกไว้กิน แล้วก็มาเอาโหระพาไปด้วยค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ สะออนใบเตยค่ะ นี่มาตัดเอาแล้ว อุ้ย มาเอาไปกินแน่ ก็ทำก๋วยเตี๋ยวนะคะอันนี้ก็คือซี่โครงหมูทีนี้ก็ใช้เป็นน้ำซุป เกลือนิดหนึ่งอันนี้ค่ะซี่โครงเราจะเคี่ยวน้ำซุปต่ออีกก่อนนะคะ แล้วก็มีพริกไทยรากผักชีประมาณนี้ค่ะทำง่ายๆลงไปเอาใบเตยมาใส่ค่ะ อืมต้มน้ำซุปเคี่ยวมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว น่าจะได้การได้ที่แล้วเดี๋ยวจะเอาเนื้อมารวนเนาะ สุกแล้วแหละ ก็จะประมาณนี้นะคะน้ำซุปเราก็เอาหมูมารวนได้เลยเนี่ยค่ะ ก็ลวกจนสุกแล้วล่ะค่ะหมักไว้แล้วนุ่มๆค่ะ มีหมูสับมีลูกชิ้นแล้วก็มีหมูชิ้นนะคะ นี่แหละค่ะเสร็จแล้วก๋วยเตี๋ยวทำเอง ก็จะเครื่องเยอะนิดนึงหมูสับหมูตุ๋น หมูชิ้นเนี่ยค่ะเสร็จแล้ว เราถ้าอยากกินเครื่องเยอะๆเราต้องทำกินเองแล้วก็อร่อยด้วยค่ะหมูตุ๋นเนี่ยค่ะซี่โครงเนี่ยอร่อยตุ๋นอยู่สองชั่วโมงเปื่อยมาก